สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเดินสามย่านมิตรทาวน์นะฮะ ตรงนี้เองนะฮะก็มีสไลเดอร์นะฮะที่เชื่อมระหว่างสามย่านมิตรทาวน์กับทางลง เอ็ม อาร์ ที สามย่านนะฮะทุกคน ลงมาก็จะเจอกับอุโมงค์อวกาศนะครับ เด็กๆแล้วก็วัยรุ่นก็ชอบกันใหญ่นะฮะ แต่ว่าเวลาเล่นสไลเดอร์ก็ต้องมีผู้ปกครองดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ เพราะว่าไม่งั้นก็อาจจะเกิดอันตรายได้นะฮะ บางคนนี่เล่นซ้ำหลายรอบเลยนะฮะ ยิ่งเล่นก็ยิ่งติดใจนะฮะทุกคน ก็เหมือนอารมณ์ไปเล่นในสวนน้ำเลยนะฮะ สวนน้ำสวนสนุกสวนสยามนะฮะ รู้สึกว่าน้องคนนี้น่าจะติดใจนะฮะ เห็นเล่นหลายรอบเลยนะฮะ เด็กมัธยมก็ติดใจไม่แพ้น้องนะฮะ ทุกคนดูสิ เด็กๆวัยรุ่นชอบกันนะครับ สไลเดอร์ตรงนี้ แต่ว่าก็ต้องระมัดระวังในการเล่นด้วยนะฮะทุกคน ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ ก็เข้ามาในห้างสามย่านมิตรทาวน์แล้วนะฮะ เข้ามาก็จะเจอกับร้านคาเฟ่อเมซอนนะฮะ แล้วก็จะเจอกับซุปเปอร์มาร์เก็ตนะฮะ Big C Food Place นะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆเดินข้างล่างดีกว่านะฮะ ก่อนที่จะพาเพื่อนๆขึ้นไปข้างบนนะครับ ตรงนี้ก็มีพวกร้านขายเสื้อผ้า ขายปลอกโทรศัพท์มือถือนะครับ ชุดนอนก็มีนะฮะทุกคน มีน้ำปั่นด้วยนะครับ มีโอวัลตินปั่นนะฮะ ตรงนี้ก็มีร้านอาหารซุ้มอาหารขายเยอะแยะมากมายเลยนะฮะทุกคน มีข้าวราดแกงด้วยนะครับ ข้าวราดแกงหนึ่งอย่างก็เริ่มต้นที่ สี่สิบ บาทเท่านั้นนะฮะ สองอย่าง ห้าสิบ สามอย่าง เจ็ดสิบ สี่อย่าง แปดสิบ นะครับ ราคาก็ไม่แพงมากนะฮะ เพราะว่าแถวนี้ก็ใกล้จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แล้วก็มีสถานศึกษาอยู่แถวนี้เยอะแยะมากมายเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา โรงเรียนสาธิตจุฬารวมถึงสาธิตมสวปทุมวันด้วยนะครับ ฉะนั้นก็ต้องขายในราคาที่ นักเรียนนักศึกษารับได้นะฮะ แล้วก็มีออฟฟิศมีบริษัท อยู่เยอะนะฮะแถวนี้ ร้านขายโดนัทนะครับ มีร้านไดโซะนะฮะ สินค้านำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ เริ่มต้นที่ หกสิบ บาทเท่านั้นนะฮะ ตรงนี้ก็มีร้านไทยเดนมาร์กนะฮะ ก็มี น้ำมีเครื่องดื่มขายเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ มีไอศครีมด้วยนะครับ ไอศครีมไทยเดนมาร์กก็อร่อยนะฮะ ตรงนี้ก็มีร้านอาหารมากมายนะครับ อันนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนะฮะ ชื่อว่าร้านเพลินพุงนะฮะ แต่ว่าชามหนึ่งก็เกือบร้อยนะฮะ มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหมูโคโรบุตะนะครับ เนื้อก็เก้าสิบแปด หมูก็เก้าสิบแปดนะฮะ ซ้ายมือก็เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นยาโยอินะฮะ ก็เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นในเครือ เอ็ม เค นะครับ นี่นะฮะ ยาโยอินะครับ แล้วก็มีร้านเปเปอร์รันนะฮะ มีฮาจิบังราเมงด้วยนะครับ บะหมี่หมายเลขแปดนะฮะ แล้วก็มีร้านไอศครีม Dairy Queen ด้วยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตซื้อ Dairy Queen ก่อนนะฮะทุกคน ครับผมก็ซื้อไอศครีมโคน dip ช็อกโกแลตนะฮะ ราคา ยี่สิบห้า บาทนะครับ เป็น dip ธรรมดานะฮะ ซ้ายมือก็เป็นร้านซูกิชินะครับ ตรงนี้ก็มีซุ้มขายอาหารมากมายนะครับ มีลูกชิ้นนะฮะ ไม้ละสิบบาทเท่านั้นนะครับ มีลูกชิ้นหมู เอ็นหมู เนื้อล้วนนะครับ มีอาหารเหนือด้วยนะฮะ แคบหมูนะครับ แล้วก็มี ไส้อั่วนะฮะ ข้าวซอยน้ำเงี้ยวนะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆขึ้นข้างบนดีกว่านะฮะ ขออนุญาตหาบันไดเลื่อนก่อนนะครับ อันนี้เป็นชั้นใต้ดินนะฮะเดี๋ยวจะพาขึ้นไปชั้นหนึ่งนะฮะ ชั้นหนึ่งก็จะเป็นชั้นที่ติดกับถนนพระรามสี่แล้วก็ถนนพญาไทเลยนะครับ ขึ้นมาซ้ายมือก็จะเป็นร้านไอศครีมสเวนเซ่นนะฮะ แล้วก็มีบูธของหนังสือนายอินด้วยนะครับที่มาออกร้านนะฮะ ก็มีหนังสือหลากหลายเลยนะฮะทุกคนให้ได้เลือกซื้อนะฮะมีหนังสือภาษาไทยฝึกอ่านฝึกเขียนนะครับสำหรับเด็กนะฮะ แล้วก็มีหนังสือเกี่ยวกับปรัชญาต่างๆนะครับ หนังสือเกี่ยวกับจิตวิทยานะฮะนี่นะครับ แล้วก็มีร้าน เค เอฟ ซี ด้วยนะฮะร้านไก่ทอด เค เอฟ ซี สาขานี้ก็เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ เพราะว่าที่สามย่านมิตรทาวน์เองเนี่ยก็จะมีโซนที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะแล้วก็ส่วนที่ไม่ได้เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะโซนที่ไม่ได้เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็จะเปิดตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าถึง สี่ทุ่มนะครับสตาร์บัคสาขานี้ก็เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะฉะนั้นเนี่ย สำหรับนิสิตจุฬานะฮะหรือว่านักเรียนที่ใกล้สอบนะฮะก็สามารถมาอ่านหนังสือที่สตาร์บัคได้นะฮะหรือว่าจะมานั่งเรียนพิเศษมาติวหนังสือกันนะฮะ ก็มีคนนั่งอ่านหนังสืออยู่นะฮะในตอนเย็นแบบนี้นะครับเลิกเรียนก็มานั่งอ่านหนังสือได้ตลอดนะฮะที่สตาร์บัคนะฮะ มันก็จริงนะฮะที่เขาบอกว่ากรุงเทพเป็นย่านที่ไม่เคยหลับไหลนะฮะ วันนี้ก็เป็นวันที่อากาศดีนะครับ อากาศวันนี้ก็เย็นนะฮะ เป็นลมหนาวระลอกที่สองนะฮะหลังจากที่เราร้อนมานานนะฮะตั้งแต่ช่วงก่อนที่จะเข้าปีใหม่นะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปเดินข้างในก่อนเนาะ ก่อนที่จะพาขึ้นชั้นสองแล้วก็ชั้นสามด้วยนะครับ โซนนี้ก็เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงสี่ทุ่มนะฮะ ซ้ายมือก็เป็นร้านขายเสื้อผ้านะฮะ ขวามือก็เป็นร้านขายเสื้อผ้าผู้หญิงนะครับ เดี๋ยวพาขึ้นชั้นสองเลยนะฮะทุกคน จริงๆก็ยังไม่เคยขึ้นมาถึงข้างบนนะฮะ ขึ้นมาก็จะเจอกับร้านยูนิโคลนะฮะทุกคน ก็เป็นร้านขายเสื้อผ้าจากประเทศญี่ปุ่นนะฮะ เสื้อของยูนิโคลนี่ใส่สบายนะครับ ก็มีร้านขายต้นกระบองเพชร ขายกระถางต้นไม้เล็กๆนะฮะ ขวามือก็เป็นร้านขายเครื่องสำอางนะฮะ ร้านพี่ชายผมเองนะฮะ Eve and Boy นะครับ พี่นัทดอนเมืองสเตชันนะฮะ นี่แหละครับร้าน Eve and Boy นะฮะทุกคน ก็มีเครื่องสำอาง มีครีมอาบน้ำนะฮะที่ร้านนี้นะครับสำหรับร้าน Eve and Boy นะฮะ อันนี้ก็เป็นร้านขายเสื้อผ้า ร้านขายรองเท้ากีฬานะครับ Eve and Boy สาขานี้ใหญ่มากเลยนะฮะทุกคน ตรงนี้ก็มีร้านขายเสื้อผ้ากีฬานะครับ ซ้ายมือก็เป็นร้านมินิโซนะฮะทุกคนก็มีตุ๊กตา มีสินค้าเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับร้านนี้นะฮะมินิโซนะครับ นี่นะฮะร้านมินิโซ ชั้นสองก็ยังมีสตาร์บัคอีกสาขานะครับ นี่นะครับร้านสตาร์บัคนะฮะ สาขาที่ชั้นสองก็เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะ ก็มีคนมานั่งอ่านหนังสือเป็นจำนวนมากนะครับ มานั่งอ่านหนังสือมานั่งทำงานนะ ได้ตลอดเลยนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะ ตรงนี้ก็มีร้านมัตสึโมโตะนะฮะ เดี๋ยวพาไปขึ้นบันไดเลื่อนข้างในนะครับ ก็มีครีมอาบน้ำหลายประเภทนะฮะสำหรับร้าน Eve and Boy นะฮะ มาซื้อได้นะครับ เดี๋ยวพาขึ้นข้างบนต่อนะฮะ เดี๋ยวขึ้นบันไดเลื่อนกันนะฮะ
เอาง่ายๆเหมือน
ห้างนี้นักเรียนเดินเยอะมากนะฮะ เพราะว่าช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาที่นักเรียนเลิกเรียนนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงครึ่งนะฮะ สี่โมงครึ่งกว่านะครับ ขึ้นมาก็จะเจอกับร้านโฮมโปรนะฮะ ก็เป็นห้างขายวัสดุเครื่องใช้ในบ้านนะฮะ มีพัดลมนะครับ วัสดุเครื่องใช้เฟอร์นิเจอร์ต่างๆในบ้านนะฮะสำหรับโฮมโปรนะฮะ มีร้านบานาน่าด้วยนะครับทุกคน ตรงนี้ก็มีพวกคลินิกต่างๆนะฮะชั้นนี้ มีร้านเสริมสวยด้วยนะครับ เดี๋ยวรอบนี้พาเพื่อนๆไปขึ้นบันไดเลื่อนข้างนอกดีกว่านะฮะทุกคน ตรงนี้ก็มีร้าน เอ ไอ เอส ด้วยนะฮะ ก็มีนักเรียนนักศึกษากำลังนั่งอ่านหนังสือนั่งทำงาน กันนะฮะเพื่อส่งอาจารย์ส่งคุณครูนะครับโอ้โหมีร้านเกมด้วยนะฮะ ก็ไม่คิดว่าตรงนี้จะมีร้านเกมนะฮะที่สามย่านมิตรทาวน์เพื่อนๆดูสิรถบนถนนพระรามสี่ช่วงตอนเย็นนะฮะเริ่มติดแล้วนะครับการจราจรตอนนี้นะครับ ข้างล่างรถก็ติดนะฮะข้างบนรถก็ติดนะฮะนู่นเป็นวัดหัวลำโพงนะครับ วันนี้ท้องฟ้าในกรุงเทพเอาจริงๆไม่ค่อยมีแดดนะฮะ บางพื้นที่ก็อาจจะมีฝนนะฮะในกรุงเทพนะครับ เห็นเมื่อสองวันก่อนนะฮะก็มีฝนตกนะฮะในบางพื้นที่ของกรุงเทพนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็มีอากาศแปรปรวนนะฮะพออากาศร้อนมาเจอกับอากาศหนาวนะฮะ อากาศหนาวมาจากเมืองจีนมาจากไซบีเรียนะฮะ เมื่ออากาศร้อนกับอากาศหนาวเนี่ยมาเจอกันนะครับ ก็ทำให้เกิดการปะทะกันนะฮะ มันก็อาจจะทำให้เกิดฝนขึ้นนะฮะทุกคน ภาคใต้เองเอาจริงๆแถวๆประจวบชุมพรนะฮะ ฝนก็ชุกนะฮะแถวๆบางสะพานนะครับ พอขึ้นมาชั้นนี้ก็เจอกับพวกฟิตเนสนะฮะ มาออกกำลังกายได้นะครับตอนเย็นหลังเลิกงานนะครับ เลิกเรียนเลิกงานมาออกกำลังกายได้นะครับที่นี่นะฮะ แล้วก็มีร้านเกมนะฮะมีเครื่องเล่นต่างๆนะครับ พวกเกมขับรถต่างๆนานานะฮะ มีโรงเรียนสอนมวยด้วยนะฮะทุกคนนี่นะฮะ อยากมาซ้อมมวยก็มาซ้อมได้นะฮะเวลาทำงานนะฮะทุกคนก็อาจจะต้องเจอกับความกดดันนะฮะก็มาปล่อยแบบนี้ได้นะฮะ ปล่อยด้วยการซ้อมมวยนะครับปล่อยความเครียดนะฮะ ตรงนี้ก็มีร้านเกมนะฮะทุกคน ตรงนี้ก็มีที่ขายตั๋วของไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะฮะ ใครที่ต้องการจะชมคอนเสิร์ตนะฮะ หรือว่าชม The Musical ละครเวทีนะครับ ก็มาซื้อได้ที่นี่นะครับ ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะฮะ ก็มีหลายที่นะครับสำหรับไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะฮะ ตรงนี้ก็มีร้านสมใจนะครับ ร้านขายอุปกรณ์การเรียนดินสอสมุดปากกานะครับ มีร้านขายของเล่นด้วยนะฮะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆขึ้นชั้นบนต่อเลยนะครับ จริงๆไม่เคยขึ้นมานะฮะ วันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะฮะที่ พาขึ้นมานะครับ เดี๋ยวพาขึ้นไปสุดเลยนะฮะ ข้างบนก็เป็นชั้นสุดแล้วนะครับ ตรงนี้ก็มีร้านตำมั่วด้วยนะครับ ก็เป็นร้านอาหารอีสานนะฮะ ส้มตำไก่ย่างนะครับ มีศูนย์อาหารด้วยนะฮะ ฟู้ดคอร์ทนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวไปเช็คราคาอาหารหน่อยนะฮะทุกคนเผื่อ บางคนอาจจะมากินที่นี่นะฮะ ราคาก็พอรับได้นะครับ สี่สิบห้า ห้าสิบห้า ห้าสิบ หกสิบ นะครับ ก็ถือว่าไม่แพงจนเกินไปนะฮะทุกคน ขวามือนะครับมีร้าน เอ็ม เค Suki นะฮะทุกคน เอ็ม เค Suki มาอยู่ข้างบนนะฮะ แต่ว่ายาโยอิอยู่ชั้นใต้ดินนะฮะ ปกติเราก็จะเห็น เอ็ม เค Suki กับ ยาโยอินี่อยู่ข้างๆกันเลยนะฮะ หรือว่าอยู่ตรงข้ามกันนะครับ แล้วก็มีร้านบาร์บีคิวพลาซ่านะฮะ บาร์บีคอนนะครับ ตรงนี้ นิตยาไก่ย่างก็มีนะครับผมเองก็เพิ่งไปกินมานะเมื่อช่วงปีใหม่นะครับเดี๋ยวจะแนบลิงก์ไปให้นะฮะสำหรับร้านนิตยาไก่ย่างนะครับ แล้วก็มีร้านอาหารญี่ปุ่นโออิชินะครับ เดี๋ยวผมว่าเราขึ้นบันไดเลื่อนตรงนี้ดีกว่านะฮะ ข้างบนนี้ก็เป็นชั้นสูงสุดแล้วนะฮะ มีเดอะพิซซ่าคอมพานีสิบเอ็ด สิบสองด้วยนะครับ ชั้นนี้ร้านอาหารเยอะนะฮะ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนนะครับว่าข้างบนมีอะไรนะฮะ ข้างบนก็เป็นซีนีม่านะครับโรงภาพยนตร์นะฮะ โรงหนังที่นี่ก็เป็นของสามย่านมิตรทาวน์เองนะฮะนี่นะครับโรงภาพยนตร์นะฮะ ตรงนี้เหมือนมีฮอลล์ด้วยนะฮะเอาไว้จัดงานพวกงานคอนเสิร์ตงานเอ็กโปต่างๆนะฮะอยู่ที่นี่นะครับ ก็คล้ายๆกับพวก Royal Paragon Hall นะฮะ เอ็ม ซี ซี Hall ที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับไว้จัดประชุม อะไรต่างๆหรือว่างานแสดงสินค้า เอ็กซ์โปต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกดีกว่านะฮะข้างนอกนี่เอาจริงๆสวยมากๆนะฮะเหมือนสวนลอยฟ้านะครับ ก็มีคนนั่งอยู่เยอะนะฮะแล้วก็วันนี้บรรยากาศร่มรื่นด้วยนะครับ วันนี้อากาศดีนะฮะ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูวิวข้างนอกดีกว่านะครับ พอออกมาข้างนอกก็มีร้านกาแฟนะฮะ ก็คล้ายๆกับสวนลอยฟ้านะทุกคนผมพาเพื่อนๆขึ้นตรงนี้ดีกว่าเนาะ จะได้เห็นวิวกรุงเทพมุมสูงนะครับ เสียวนะฮะเพื่อนๆทุกคน เสียวจริงๆนะครับ แยกซ้ายขวานี่ก็เป็นถนนพระรามที่สี่นะฮะข้างบนก็เป็นสะพานไทยญี่ปุ่นนะครับฝั่งตรงข้ามก็เป็นจามจุรีสแควร์นะครับข้างล่างก็เป็นถนนพญาไทนะฮะตอนนี้ก็เป็นเวลาที่หลายๆคนเลิกงานแล้วนะฮะถนนพญาไทรถก็เริ่มติดแล้วนะครับ ฝั่งที่จะมุ่งหน้าไปทางพระรามสี่นะฮะแล้ววัดใหญ่ๆตรงนู้นก็คือวัดหัวลำโพงนะครับทุกคน ส่วนตรงนี้ทั้งแถบนะฮะไปจนถึงนู่นนะฮะสยามสแควร์ก็คือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะฮะเราก็เห็นจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยชัดเจนเลยนะครับ และเราก็เห็นตึกใบหยกนะทุกคน แล้วก็เห็นโรงแรมเซ็นทรัลแกรนด์แอทเซ็นทรัลเวิลด์ด้วยนะฮะ ยอดตรงนั้นนะครับ คือโรงแรมเซ็นทรัลแกรนด์แอทเซ็นทรัลเวิลด์นะฮะ เดี๋ยวซูมให้เพื่อนๆดูนะฮะ โรงแรมนี้ผมเองก็เคยฝึกงานมาก่อนนะฮะ ตอนที่เรียนปีสี่เทอมสองนะครับ พอเรามองมาด้านนี้นะฮะ เราก็เห็นตึกมหานครนะครับ บรรยากาศกรุงเทพยามเย็นนะฮะ ก็สวยนะฮะทุกคน แล้วก็วันนี้ไม่มีแดดด้วยนะครับ บรรยากาศร่มรื่นนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าข้างในดีกว่านะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เย็นมากแล้วนะฮะ จะได้รีบกลับบ้านนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับห้างสามย่านมิตรทาวน์นะฮะ ก็สามารถมาได้นะครับ เดินทางสะดวกด้วยรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ลงสถานีสามย่านนะฮะ แล้วก็สามารถเข้าอุโมงค์อวกาศได้เลยนะฮะ มีทางเชื่อมนะครับ เป็นอุโมงค์อวกาศระหว่างสามย่านมิตรทาวน์กับ เอ็ม อาร์ ที สามย่านนะฮะ เดี๋ยวผมต้องรีบกลับแล้วนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวผู้โดยสารใน เอ็ม อาร์ ที จะเยอะนะครับ ก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปที่ที่ไหนอย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสวัสดีครับ